นี่ครับ รายการจักรยานทีวีครับ by Milo Bike วันนี้จะมา ทำการทดลองใช้ท่อของจักรยานนะครับ หลังจากที่ดูในวิดีโอมาแล้วนะครับ เราไปเจอตัวจริงมาแล้วก็ซื้อมาจะติดตั้งกับรถของเรานะครับ โอเค โอเคนี่ครับ ก็จะมีตัวยึดกับ เฟรมจักรยานนะครับ เป็น เฟรมพลาสติกนะครับ แล้วก็มีท่อครับ แล้วก็จะเป็นสติ๊กเกอร์แปะ ตกแต่งเพื่อความสวยงามครับ ก็มีคู่มือการใช้แล้วก็ หกเหลี่ยม แล้วก็จะมีการ์ดเสียงนะครับ เพราะว่าเสียง แต่ละการ์ดแต่ละใบก็จะต่างกันนะครับ ก็จะเป็นการ์ดพลาสติกนิ่มๆครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งแล้วก็ลองทดลองฟังเสียงกันนะครับ โอเค นี่ครับหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เอาการ์ดเสียบ เดี๋ยวก็จะมาลองปั่นดูครับ โอเค เดี๋ยวลองการ์ดแบบอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียงการ์ด ชนิดอื่นดูเนี่ยครับ อันนี้การ์ดแบบลักษณะนี้ครับ อันนี้ มีการ์ดแบบนี้ครับ ลองใส่ดูครับ ดูว่าเสียงจะต่างกันประมาณไหนนะครับ โอ้โห เหมือน chopper เลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวลองการ์ดแบบใหม่กันนะครับ ลองอีกแบบหนึ่งนะครับ การ์ดที่ทึบๆหน่อยครับ เดี๋ยวดูนะ เสียงอันไหนจะเพราะที่สุด อันไหนจะน่าใช้ที่สุดนะครับ ก็ดีครับ สร้างจินตนาการให้เด็กนะครับ ทำให้มีความเพลิดเพลินในการปั่นเพิ่มขึ้นนะครับ ซื้อได้ที่ร้านไมโลไบค์นะครับ 300 กว่าบาทนะครับ โอเค
กว่าแปลว่าอะไร บ๊ายบาย